สวัสดีครับผม manotsas saowaros ครับ อีกคนก็กินอย่างเดียวฮะ อีกคนก็นั่งดูเขากินเนี้ยร้องเพลงไปด้วยดูเขากินไปด้วย <laughs> ปากไม่ว่างครับที่จะกิน <laughs> อยากอยู่เงียบๆอย่างนี้
มาแล้วพี่
อย่าคิดอะไรสักหน่อย ไม่อยากไปไหนให้ใจลอยไม่อยากจะเจอหน้าใคร ที่เกียจออกไปแก่ยิ้มทั้งที่ใจวุ่นวาย ถ้าออกไปแล้วต้องไม่สบายถ้าหากเจอหน้าบางคน ยังลมไปสักพักหนึ่งคอยลืมหน้าเธอสักหน่อย
พี่พี่น้ำ
ลมลงลอยหัวใจ
พี่น้ำ
ที่เป็นแผล ยังลมไปพังนานๆให้ห่างบางคนที่เคยลังกา ใจที่มันต้องแพ้ มันก็ควรต้องพักสักวัน แต่หากมันยัง
ถ้าไปร้องลูกทุ่งฝั่งตก
เหนื่อยนัก จะพังมันไป เรื่อยๆไม่อยากไปไหน ใจต้องเหนื่อยไม่อยากจะเจอหน้าใคร ขี้เกียจออกไปแกล้งยิ้ม ทั้งที่ใจวุ่นวายถ้าออกไปแล้วต้องไม่สบายแต่หากเจอหน้าบางคน ยังรอไปสักพักหนึ่งคอยลืมหน้าเธอสักหน่อย ลมลงลอยหัวใจที่เป็นแผล ยังรอไปพังนานๆให้ห่างบางคนที่เคยรังแก ใจที่มันต้องแพ้ มันก็ควรต้องพักสักวัน นี่โทนไม่เก่าแล้วเนี่ยไม่เคยฟังหมูเคยฟังไหมหมู ปิดหน้าปิดตา กินก็กินไปโถ
เป็นสิทธิคุ้มครองเด็ก
มีผู้ชมฟังคนเดียว
ทนฟังเด็ก
ยังรอไปสักพักหนึ่งคอยลืมหน้าเธอสักหน่อย ลมลงลอยหัวใจ ที่เป็นแผล อยากลงไปพังไกลๆให้ห่างบางคนที่เคยรังแก ใจที่มันต้องแพ้ มันแค่อยากไปพักสักวัน
พรุ่งนี้พี่พี่ไปลองคนละจุดนะ
ใจที่มันต้องแพ้ มันก็แค่ไปพัก สักวัน
พี่ไปรอ
แค่อยากไปพักสักวัน
พี่
ร้องม่วนจริง
พี่พรุ่งนี้
<laughs>